5 สิ่งของผู้ชายที่ผู้หญิงไม่เคยรู้นะคะ หรืออาจจะรู้แล้วแต่รู้ไม่หมด ยังไงก็ต้องมีบางข้อที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ฟังให้จบเนาะ คุณจะได้เข้าใจผู้ชายมากขึ้น แล้วก็ดีลกับเขาได้โดยที่ไม่มีปัญหานะคะ อันแรกผู้ชายเนี่ยเขาเป็นคนที่โฟกัสอะไรได้อย่างเดียวนะ ถ้าให้เขาแบบ เขาเรียกว่าคิดเรื่องนู้นแล้วก็คิดเรื่องนี้ด้วย แล้วก็สามารถหลีกไปคิดเรื่องอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่3 4ด้วย อันนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้เออเลยนะคะ หรือคุณให้เขาทำอะไรสักอย่างนึงอะแล้วคุณบอกให้เขาทำอันที่2 3 4ด้วยในเวลาที่พร้อมๆกันทำไม่ได้นะคะ ยากมาก หรือถ้าคุณเจอคุณก็จะเจอส่วนน้อย เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่มีทักษะเรื่องแบบนี้ เขาจะโฟกัสอย่างเดียว เราสังเกตสิเวลาเขากำลังซ่อมพัดลมให้เราอยู่อย่างเงี้ย คุณไปบอกว่าพี่เดี๋ยวทำอันนี้ด้วยเลย เดี๋ยวทำอันนี้ด้วยเลยแล้วก็อย่าลืมอันนี้นะอะไรเงี้ย คุณเชื่อเหอะว่าเขาจะโฟกัสที่พัดลม ไอ้ที่คุณไปบอกเพิ่มอ่ะเขาจำไม่ได้แล้ว แล้วเวลาสมมุติเขาจำไม่ได้ เราอ่ะคิดว่าเขาอ่ะได้ยินเราแล้ว แต่จริงๆเขาแทบจะหูดับไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมีปัญหากันว่า เอ้า เมื่อกี้ฉันบอกแล้วคุณไม่ฟังฉันเหรอ อะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเราไม่เข้าใจธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากมีปัญหากัน หรือไม่อยากจะ ละหองละแหงกัน ก็คือให้เขาเสร็จเป็นอย่างๆนะคะ แบบเนี้ยคุณจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากกว่า เพราะเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ของเขา ข้อ2นะคะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะเข้าใจว่าไม่เป็นไร ซึ่งผู้หญิงเราเนี่ยซับซ้อน ผู้หญิงเราจะอ้อมนะคะ พอสมมุติว่าเราเป็นนะเราจะบอกว่าเราไม่เป็น หรือเราโกรธ เราบอกว่าเราไม่โกรธ เราน้อยใจ เราบอกว่าเราไม่เป็นอะไร และเวลาเขาได้ยินเราพูดอย่างนั้น เขาจะเข้าใจอย่างนั้นเลย เขาจะตรงไปตรงมา ทีนี้เราสองคนก็เลยมีปัญหากันเนื่องจากการสื่อสารนะคะ ของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ผู้ชายเรานะ เขาจะมีการสื่อสารที่ตรง นะคะ ใช้เหตุผลซะมากกว่าพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวสิจ้าเธออะไรเงี้ย แล้วก็ชอบแก้ปัญหาเดี๋ยวนั้นเลย แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะสื่อสารแบบอ้อมๆ สมมุติว่าคุณนั่งรถไปด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงบอกว่า อุ๊ยร้านอาหารร้านนี้เปิดใหม่อ่ะน่ากินจัง แล้วผู้ชายก็ ยังไม่รู้นะว่าผู้หญิงอยากแวะตอนนั้น เขาก็จะขับรถเลยไปเลย ทีนี้พอขับรถไปสักพักหนึ่งผู้หญิงก็ อ๋อทำไมพี่ไม่จอดอ่ะทำไมไม่แวะอ่ะ ไม่หิวเหรออะไรเงี้ย ผู้ชายบอกอ้าว แล้วเมื่อกี้ไม่บอกแล้วว่าหิวเห็นไหมเราสื่อสารกันไปคนละอย่าง เข้าใจกันไปคนละอย่าง ทั้งที่จริงๆเนี่ยการที่เราบอกว่าเฮ้ยร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ คือฉันอยากจะให้เธอเลี้ยวรถเข้าไปตอนนั้นเลย ผู้ชายก็ไม่เข้าใจนะคะ อันนี้คือการสื่อสารที่เราไม่ตรงกันเราไม่เหมือนกัน อันนี้คือธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นคู่ใดคู่หนึ่ง เป็นแทบจะทั้งโลกแหละ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะอ้อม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  แล้วก็มักจะตีต่างไปเองว่าเดี๋ยวผู้ชายต้องเข้าใจฉัน ไม่เลย เขาเข้าใจกันไปคนละอย่างถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องแบบนี้ คุณก็จะไม่มีปัญหากัน ข้อที่3ค่ะ เขาจะจดจำรายละเอียดเยอะไม่ได้นะคะ ก็คล้ายๆข้อแรกแต่ว่าข้อ3เนี่ยสมมุติคุณลงดีเทลเรื่อง วันเกิดเอ่ยวันครบรอบวันแต่งงานเอ่ยวันทำบุญเอ่ย วันเกิดลูกเอ่ยวันสำคัญที่เจอกันครั้งแรกเอ่ยวาเลนไทน์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยปีนึงอะหลายหลายเขาเรียกว่าหลายความทรงจำ <laughs> ที่ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายต้องจำได้เดี๋ยวต้องมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องมีของขวัญอะไรเงี้ยทำไปทำมาบางทีปีนั้นนะถ้าเกิดคุณไม่เตือนเขาก่อนว่าจะถึงวันสำคัญกลับจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรให้เลยนะคะคือถ้าเป็นการสื่อสารเชิงละเอียดแบบนี้ ให้รู้ว่าธรรมชาติผู้หญิงจะจดจำได้ดีมากนะคะเรา จำถี่ยิบเลยอ่ะวันเกิดลูกวันเกิดแฟนวันครบรอบวันแต่งงานวันคลอดลูกคนแรกวันคลอดลูกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ย เราจะเนียบมากเรื่องแบบนี้อยู่ในความทรงจำแล้วก็รอคอยที่จะ จัดปาร์ตี้ด้วยกันหรือว่าได้รับของขวัญมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่ทักษะเรื่องแบบนี้เราสุดยอดถูกไหม แต่ผู้ชาย เขาไม่ได้จำอะไรเลยค่ะถามว่า บางคนก็โยนไปคล้ายๆเชิงโยนผิดเนาะว่า เนี่ยวันๆไม่สนใจอะไรเลย ไม่เคยรู้วันเกิดเมียวันไหนไม่เคยรู้วันเกิดลูกวันไหน เอาแต่เล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยจริงๆธรรมชาติของเขาเป็นแบบนั้นเลย จะไม่จำอะไรแบบนี้เขาจะจำแบบเรื่องหลักๆขนาดเหมือนที่ครูเกตบอกอะขนาดเรื่องหลักๆที่เขากำลังซ่อมอะไรอยู่แล้วบอกว่าให้ทำเรื่องที่2เรื่องที่3เพิ่มเขายังจำได้ไม่หมดเลยนะคะคือนี่เป็นธรรมชาติของสมองเขา เนาะแล้วถ้าเกิดมันลงดีเทลมากไปเนี่ยรับรองอันนี้เลยนะคะสมองแฮงก์ <laughs> ถ้าเกิดเราเข้าใจข้อนี้เราก็จะไม่ไปคาดหวังว่ามันจะต้องได้อย่างที่เราตีต่างเอา 100% เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณสองคนจะอยู่ด้วยกันโดยไม่มีปัญหาและก็มีความสุขกับชีวิตคู่นะคะก็คือว่า เราต้องสื่อสาร พี่เดี๋ยวอีก2วันเนี่ย วันครบรอบวันแต่งงานแล้วนะเดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วยกัน อันนั้นเขารู้ตัวแล้วว่าเขาต้องทำอะไร ถ้าเกิด2วันข้างหน้ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าเขาไม่สนใจจริงๆนะคะหรือสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นวันครบรอบแต่งงานหรือเป็นวันเกิดลูกอะไรเงี้ยก็สื่อสารเลยว่าวันที่เท่าไหร่เราจะไปกันกี่โมงเขาก็จัดการตัวเองได้แต่ถ้าเขาเฉยอีกอันนั้นก็ค่อยว่ากันนะแสดงว่า เธออันนี้เธอแบบว่าไม่มีทักษะเอาจริงๆแล้วนะอะไรเงี้ยถูกไหมคะแต่เมื่อไหร่ที่เราสื่อสารแล้วครูเกรซเชื่อว่าผู้ชายจะยินดีนะคะและก็พยายามที่จะทำให้คุณมีความสุขให้ได้ข้อที่4นะคะบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้และคนส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ผู้หญิงของตัวเองมีความสุขคุณต้องบอกค่ะคุณเชื่อไหมว่าผู้ชายครูเกรซมั่นใจถ้าสมมุติเขารักใครสักคนหนึ่งอะในหัวของเขานี่เขาเล่นตลอดเลยว่าจะทำยังไงดีนะถึงคุณถึงจะมีความสุขจะทำยังไงถึงจะเอาใจคุณนะแต่ถ้าเขาไม่ทำแสดงว่าเขาไม่รู้นะคะหรือเราไม่เคยบอก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ผู้ชายเขาทำอะไรเพื่อเราเราสื่อสารค่ะบอกตรงๆมันจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ที่เขาจะสามารถทำให้คุณได้เลย เอาแบบตรงๆอะว่าพี่ ชอบให้พี่กอดอะเขารู้แล้ว ทีนี้เขาก็จะทำนะคะ แต่ถ้าสมมติคุณไม่บอกอะเขาจะรู้ไหมอะว่าคุณเป็นคนที่ชอบให้เขากอด เขาก็ไม่รู้หรอก จริงไม่จริง หรือว่าอุ๊ยดีใจจังเลยอะชอบมากเลยเวลาพี่เซอร์ไพรส์ของขวัญนะรู้สึกดีมากอย่างเงี้ย เขารู้แล้วว่าคนคนนี้ชอบอะไรแบบนี้ เขาก็จะทำในครั้งต่อๆไปให้คุณ คุณจำไว้นะ ถ้าเราไม่มีการสื่อสารหรือบอกอะไรนะคะ เขาจะแบบ เหมือนกับคนที่คิดอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย คิดอะไรไม่เป็น ซึ่งจริงๆไม่ใช่ อันนั้นคือธรรมชาติที่เขาไม่สามารถที่จะละเอียดอ่อนกับความต้องการบางอย่างที่เราอยากได้อะแต่ถ้าเราสื่อสารไปอะอันนั้นแหละเขาจะพยายามทำให้ แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องมองอีกมุมนึงนะ มันจะมีมุมผู้ชายที่เป็นแบบพวกคาสโนวาอันนี้เขาก็จะเก่งในเรื่องของการ treat ผู้หญิง อันนี้ก็ต้องแยกดูดีๆนะคะ ว่าเอ๊ะอันนั้นอันตรายเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นคู่รักของเราเลยอะหรือว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมีชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว เราอยากให้เขาเป็นยังไง เราสื่อสารออกไป ข้อ5นะคะ วิธีการสอนของเขาเวลาเขาสอนลูกๆอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเขาใช้วิธีที่ต่างกับเรา อันเนี้ยเราจะต้องเข้าใจนะว่าเขา เป็นผู้ชายแล้วเขาก็มีวิธีการสอนในเวของเขา แต่บางทีผลลัพธ์มันก็ไม่ต่างกันมากหรอก แต่ว่าผู้หญิงอะบางทีเราไปโฟกัสหรือไป control ให้เขาสอนแบบที่เราอยากจะให้เขาทำ จริงๆอะต้องปล่อยให้เขาได้ทำ ใน way ของเขาดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเบรกเขาหมดเนี่ย ผู้ชายของเราอะเขาจะเป็นคนที่หมดความมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็ขาดทักษะการเป็นผู้นำหรือความเป็นผู้นำในตัวของเขาจะค่อยๆลดลงลดลงนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปเบรกเขาด้วยความหวังดีนี่แหละ แต่ว่าอีกมุมนึงอ่ะมันเป็นการหักมุมของความเป็นผู้นำของเขาออกไปด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็นผลที่ไม่ดีนะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเวลาเขา ไม่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำเนี่ยค่ะ เราอาจจะเหนื่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ผู้ชายเป็นผู้นำถูกไหมในสถานการณ์ที่เอ้ยมันท้าทายนะ มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ แต่เนื่องด้วยเขาถูกเบรกนะคะ ตอนที่เขากำลังแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาถูกเบรกอ่ะมันจะสะสมสะสมเขาเรียกเป็นการสะสมความรู้สึกของความขาดความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ยเวลาเขาเจอความท้าทายในชีวิตจริงๆเนี่ยเขาไปไม่เป็นเลยนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะว่าอะไรเขาอีก ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่าน เขาอาจจะมีวิธีการสอนในเวของเขา แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตรงกันข้ามหมดเลย หรือมันต้องเป็นผลลัพธ์ที่เป็นลบแน่เลยอ่ะอันเนี้ยเราเข้าไปพูดคุยได้ แต่ต้องไม่แบบเบรกหัวทิ่มนึกออกไหมเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียเซลล์แล้วก็ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ ครูเกรซอ่ะได้ทำคอร์สไปคอร์สหนึ่งนะเป็นความรู้ในลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นความรู้ของการมอบปัญญาแห่งความรักให้กับคนในครอบครัว นะคะคอร์สนี้ชื่อว่าฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็นผู้หญิงเรียนได้ผู้ชายเรียนได้คนที่ต้องการสร้างครอบครัวนะคะหรือต้องการให้ความรักในบ้านของคุณเนี่ยเป็นความรักที่มันแบบมั่นคงแข็งแรงจริงๆอ่ะแล้วเกิดการแทรกแซงจากบุคคลอื่นได้ยากอ่ะคุณต้องเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าครูสอนเรื่องหลักคิดนะคะในเชิงสัจธรรมชีวิตนะ สัจธรรมคือเปลี่ยนไม่ได้ นึกออกไหมเพราะว่าถ้าเราเดินไปตามนี้ สิ่งที่คุณพบคือคุณจะมีความสุขจากภายใน จิตวิญญาณของคุณจะบอกyes อันนี้คือวิธีคิดที่มันใช่จริงๆฉันไม่มีความทุกข์เลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตครอบครัวโดยการแนะนำที่ คนนู้นเล่าทีคนนี้เล่าทีคนนั้นแนะนำมาที แต่ตัวคุณอมทุกข์อันนั้นแสดงว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติบางอย่างมันไม่ใช่ นะคะ แล้วก็ที่ครูสอนในคอร์สนี้จะเป็นหลักคิดเชิงปรัชญาชีวิตนะคะในเรื่องของความรักหมดเลยวิธีคิด ที่คุณจะดีลกับคู่ของคุณยังไงให้คุณและเขามีความสุขอันนี้คือ key แพงนะ key แพงมากนะคะ ในการที่เราจะมีความสุขในความรักได้อะหรือครอบครัวเราจะมั่นคงแข็งแรงได้ ผัวเมียต้องมีความสุขสามีภรรยาจะต้อง ลึกซึ้งเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่น แล้วที่เหลือมันจะมีความสุขหมดแต่ถ้าคุณสองคนน่ะไม่มีความสุขอ่ะ อันนั้นแหละที่เหลือมันละเนระนาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนควรจะได้เรียนคอร์สแบบนี้ในขณะที่เรามีโอกาสในการที่จะแก้ไขคู่ชีวิตของเราให้ดีขึ้นหรือคนที่ยัง ไม่แต่งงาน ถ้าเกิดคุณได้ฟังหลักคิดเนี้ย คุณจะได้รู้เลยว่าโอ้โหนี่ชีวิตคู่เฮ้ยเธอมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> แล้วคุณมั่นใจว่า พอคุณฟังไปอ่ะมันมีอาการแบบเถียงไม่ออกว่าเฮ้ยใช่จริงๆเดินตามเวเนี้ยมันรู้สึกว่า เรามีความสุขจากภายในจริงๆไม่ใช่ว่าแกล้งมีความสุขไปวันๆครูเกตเจอ หลายคู่นะคะที่เราเหมือนกับแกล้งมีความสุขไปวันๆเพื่อที่จะให้สังคมภายนอกมองเราว่าเราประสบความสำเร็จเราดูดี อันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นคุณก็จะเป็นคนที่อมทุกข์ถูกไหมและพลังงานในบ้านเนี่ยมันจะเป็นพลังงานลบๆตลอดเพราะเนื่องจากว่าคนในบ้านสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้มีความสุขจากภายใน ใครที่เรียนคอร์สเนี้ยคุณจะ มีวิธีคิดที่เปลี่ยนไปทัศนคติที่เปลี่ยนไปในเรื่องของครอบครัวความรักนะพ่อแม่ต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีวิธีคิดที่เปลี่ยนหมดแต่คุณมีความสุขจากภายใน เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขจากข้างในนะคะลูกๆของเราเนี่ยเขาสัมผัสได้เขาเซนส์เร็วมากนะคะเขาก็จะรู้สึกแบบเย่ บ้านนี้น่าอยู่จัง แต่เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ ไม่มีความสุขนะลูกๆจะคิดตลอดเวลาเลยว่าอยากจะไปข้างนอกอยากไปหาเพื่อนไม่อยากอยู่แล้วบ้านนี้ อะไรแบบเนี้ยแต่เราอะมักจะมองไม่เห็นว่าพลังงานที่เราส่งไปให้ลูกเป็นแบบไหน พอลูกไม่อยู่บางทีเราก็ทำไมเขาเป็นแบบนั้นทำเป็นเขาเป็นแบบนี้แต่จริงๆอ่ะเกิดจากเรา นะคะอ่ะคอร์สนี้นะ ครูทำไว้2แบบนะคะเป็นคอร์สออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็น audio book คอร์สออนไลน์เราจะเรียนกันในกลุ่มปิด Facebook นะคะราคาเต็ม 8,900 นะคะใครที่ อยู่กับช่องครูเกรซนะครูเกรซให้โปรเพียง 1,790 มีทั้งหมด 22 EP นะคะตอนนี้ครูเกรซสอนจบแล้วคุณเข้ามาฟังได้เลยนะคะก็เริ่มจาก EP 1 ไปเรื่อยๆเลยมีหลักปัญญาหลักคิดชีวิตในการครองคู่ทั้งหมด 75 ข้อให้แบบจุกๆเยอะมากและทุกข้อเนี่ยครูจะบอกให้สำคัญหมดถ้าคุณพลาดไปสักข้อเนี่ยบางทีคุณหลุดเวไปเลย ว่าโอ๊ยตายแล้วฉันมาทางนี้ได้ยังไงผิดพลาดในชีวิตนึกออกไหมคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็น audio book audio book คือเป็นคลิปเสียงอย่างเดียวนะคะอันนี้ราคาเต็ม 3,900 นะคะในช่องของครูเกรซจะให้ราคาโปรเพียง 999 ก็คือจะได้หลักคิดแบบเดียวกันนะคะแต่เป็นไฟล์เสียงเท่านั้นเนาะอ่ะใครอยากได้นะคะติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางที่เกรซขึ้นให้ตอนนี้เนาะแล้วก็แคปหน้าจอนี้ไปบอกแอดมินว่ามาจากคลิปนี้นะคะเจอกันในคอร์สออนไลน์นะไปเอาหลักคิดเชิงปัญญาชีวิตกัน